สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ คนไทยเราแต่โบราณเชื่อเรื่องพลังลี้ลับที่เกิดจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ซึ่งผูกพันกับโลกมานานแสนนาน ถึงแม้ดวงจันทร์จะมีขนาดไม่ใหญ่โตเมื่อเทียบกับดาวดวงอื่นๆ แต่ด้วยความที่เป็นดวงดาวที่อยู่ใกล้โลกที่สุด พลังและแรงดึงดูดจึงมีอิทธิพลต่อโลกมาก ซึ่งทางวิทยาศาสตร์เองให้การยืนยันมานานแล้วว่าดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงบนโลกมนุษย์ ความเชื่อเรื่องพลังจากดวงจันทร์เต็มดวงมีอยู่ทุกภูมิภาคทั่วโลก ของไทยและชาวพุทธยิ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยวันสำคัญในทางศาสนาพุทธ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำ หรือที่เรียกกันว่าคืนเดือนเพ็ญ หรือคืนพระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง ด้วยความเชื่อเหล่านี้เองจึงเกิดเป็นพิธีกรรมหนึ่งขึ้นมา นั่นคือพิธีอาบน้ำเพ็ญ เพราะเชื่อว่าการอาบน้ำเพ็ญให้คุณทุกประการ คนธรรมดาที่ไม่ได้มีองค์ ไม่ได้โดนคุณไสย เมื่ออาบน้ำเพ็ญแล้วก็จะโชคดีมีลาภ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม คนที่ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หน้าตาเศร้าหมอง เมื่อได้อาบน้ำเพ็ญไปแล้วก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย นอกจากช่วยเสริมเสน่ห์ด้านเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภแล้ว ยังเสริมบารมีแก่ผู้ที่มีญาณเทพ มีองค์เทพคุ้มครอง ขจัดอำนาจมนต์ดำและคุณไสย ภูตผีปีศาจที่เข้าแฝงอยู่ในร่างกาย ทำให้ชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คนไทยแต่โบราณนำเอาพิธีกรรมอาบน้ำเพ็ญเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในประเพณีลอยกระทง นั่นคือเมื่อลอยกระทงเสร็จแล้ว ถึงเวลาเที่ยงคืนก็จะลงอาบน้ำเพ็ญใกล้ๆตามแม่น้ำลำคลอง ภายหลังแม่น้ำลำคลองเริ่มไม่สะอาด จึงได้มีการประยุกต์ โดยตักน้ำใส่ภาชนะเอาไว้ เช่นขันน้ำ กระมัง หรือโอ่งน้ำ แล้วนำมาตั้งไว้กลางแจ้ง และเมื่อพระจันทร์ตรงศีรษะคือเวลาเที่ยงคืน มีพระจันทร์ลอยอยู่ในน้ำนะคะ ที่เราตั้งภาชนะเอาไว้ก็นำน้ำนั้นมาอาบเพื่อความเป็นสิริมงคล ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากตัว ปัจจุบันในบางสำนักพราหมณ์หรือว่าบางวัดก็จัดให้มีพิธีการอาบน้ำเพ็ญให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหา โดยจะทำพิธีสวดพระพุทธคาถาเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีก เรียกว่าการอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญหรือเพ็ญจันทร์ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ จะเรียกอาบน้ำเพ็ญก็ได้ พิธีการอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนั้นที่มีบันทึกไว้เป็นหลักฐานคือการประกอบพิธีอาบน้ำเพ็ญที่วัดสุทัศน์สมัยสมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านจะประกอบพิธีเพียงปีละครั้งเท่านั้น โดยมากจะเลือกเอาวันเพ็ญเดือนสิบสอง แต่ถ้าวันเดือนใดที่มีพระจันทร์เต็มดวง ตรงกับวันจันทร์ก็ใช้วันนั้นได้เช่นกัน ถือว่าเป็นวันที่พิเศษอย่างยิ่ง เพราะว่านานทีปีหนจึงจะมีพระจันทร์เต็มดวงที่ตรงกับวันจันทร์ เรียกกันว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ ยามอาบท่านจะอาบตอนช่วงที่พระจันทร์ขึ้นตรงศีรษะกลางกระหม่อม ราวๆเที่ยงคืน โดยทำการสวดพระปริตรพุทธมงคลคาถา เอาขันน้ำมนต์มาตั้งไว้ยังกลางแจ้ง รอกระทั่งบังเกิดเงาของพระจันทร์ลอยเด่นอยู่ในขันน้ำมนต์ เป็นการนำเอาธาตุน้ำมารับแสงจันทร์ ธาตุน้ำในช่วงเวลาดังกล่าว จะทำการซึมซับเอาพลังงานจากพระจันทร์ช่วงเต็มดวงไว้อย่างเต็มที่ ธาตุน้ำถือว่าเป็นธาตุที่สัมพันธ์กับพระจันทร์อยู่แล้ว เพราะว่าวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั้น จะมีอิทธิพลต่อธาตุน้ำในโลกนะคะ เช่นน้ำขึ้นน้ำลง ครูบาอาจารย์ท่านล่วงรู้ความสัมพันธ์ดังนี้ ท่านจึงทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ โดยการนำเอาธาตุน้ำมาตั้งกลางแจ้ง แล้วรับพลังงานจากแสงจันทร์ให้เต็มที่ จากนั้นก็ประจุกระแสจิต ตั้งจิตอธิษฐานลงไป เพียงเท่านี้น้ำมนต์จันทร์เพ็ญก็มีพลานุภาพมากมายหลายประการ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถไปร่วมพิธีตามวัดได้ก็สามารถอาบน้ำเพ็ญได้ด้วยตนเองนะคะ โดยปฏิบัติตามความเชื่อของคนโบราณก็คือ ตักน้ำจากแม่น้ำลำคลองมาอาบในช่วงเวลาเที่ยงคืน หรือเปิดน้ำที่อยู่ตามบ้านเรานี่ก็ได้ค่ะ โดยนำภาชนะใส่น้ำไปตั้งไว้กลางแจ้ง ห้ามไม่ให้อยู่ใต้ชายคา รอกระทั่งบังเกิดเงาของพระจันทร์ลอยเด่นอยู่ภายในภาชนะที่ใส่น้ำมนต์ เพื่อให้น้ำได้ซึมซับพลังจากดวงจันทร์อย่างเต็มที่ แล้วให้อาบชำระร่างกายในตอนนั้นทันที อีกวิธีหนึ่งก็คือทำน้ำมนต์โดยก่อนอาบน้ำจันทร์เพ็ญต้องจุดเทียนให้น้ำตาเทียนหยดลงน้ำ พร้อมไปกับสวดคาถากำกับ ซึ่งก็มีหลากหลายคาถา เช่นคาถาประจำวันจันทร์ สวดสิบห้าจบก็คือ อิระชาคะตะระสา เป็นต้นนะคะ แล้วอธิษฐานจิตในสิ่งที่ตนปรารถนา วางน้ำเอาไว้นะคะ เมื่อเงาของดวงจันทร์ปรากฏบนขันน้ำมนต์แล้วจึงอาบทันที เลิกการอาบน้ำเพ็ญปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ การอาบน้ำเพ็ญปฏิบัติสืบต่อกันมาในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจตามความเชื่อ แต่สิ่งที่ควรต้องทำอยู่เสมอในทุกๆวันก็คือการทำความดีเพื่อให้เกิดผลที่ดีเป็นสิ่งตอบแทน ความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นกับตนในทุกๆวันเช่นกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ